สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอิง เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวน้องอิงมาเล่าสู่กันฟังครับ จากเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ถ้าจำกันได้นะครับน้องอิงได้ถามพ่อโจว่าถ้าเกิดน้องลาสามสิบวัน บอสโจจะแก้ไขยังไงนะครับเป็นความคิดของเด็กอายุสิบเจ็ดปีนะครับที่คิดล่วงหน้านะครับว่า อยากรู้ว่าพ่อตัวเองจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงถ้าเกิด น้องต้องหยุดงานนะครับ ไม่น่าเชื่อความคิดของเด็ก อายุสิบเจ็ดปีจะถึงขั้นมีความคิดมากขนาดนี้นะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับครอบครัวน้องอิงนะครับที่ไปรับรถเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้ไปรับรถตู้คันใหม่เข้าบ้านนะครับ หลังจากนั้นน้องก็ไปทำการแสดงอยู่ที่บางกู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษบ้านตัวเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมคลิปบรรยากาศต่างๆกันนะครับ ถ้ายังไงฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องชินตะวันซาวด์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศต่างๆกันเลยครับเชิญชมครับ
ให้หลาหยุดงานเดือนหนึ่งเฮ็ดจั่งใด ถ้าหลา
มันมีบ่
ถ้าหลาขออนุญาตหยุดงานเดือนหนึ่ง
มีบ่หยุดงานเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
สิไปหยุดงานหม้องใดเวลาใดอีก
เอาก็พักผ่อนเอาร่างกายให้มันอุดมสมบูรณ์ เสียงสิมาเต็มเต็มเต็มร้อยเต็มร้อย
เอามันเวลาออกงานแล้วมันนี่แม่ มันเวลาออกงานแล้วนี่นี่มันเป็นเวลาเอ๊ะ
บ่ล่ะแค่สมมุติถ้าสมมุติเป็นจั่งซั้นพ่อสิจั่งใด
นอนกลางเว้นเอา
ความคิดของพ่อ สิไปลากหนูออกมาเลยบ่บ่ได้เดะ
เอา ฟังฟังไว้ครับพี่น้องครับ
ฮะ พ่อพ่อสิเฮ็ดจั่งใด
เอฟ ซี สิว่างในสัน
บ่ต้องถามพ่อก่อนพ่อสิจั่งใดเพราะว่าพ่อเป็นผู้บริหารผู้บริหารพ่อสิจั่งใด
หือ
พ่อสิจั่งใด
ไปอุ้มออกมาจากบ้านนอนเลย กำลังนอนหลับอยู่ก็ต้องอุ้มออกมา เอฟ ซี อยากเห็นว่าสิบ่ได้ เอฟ ซี มาทาแล้ว เออ
พักผ่อนหย่อนใจพ่อเข้าใจบ่ เสียงหลายสิมาเต็มสิบเต็มพันเต็มร้อยเลยเดือนนี้
เห็นสั้นตัว
เอ้า
ฉันบ่ดังนี่โอ้ยจังใดก็ได้ฉันบ่ดังนี่โอ้ยจังใดก็ค่อยมีงานต้องมีงานซุมื้อดีพอดังแล้วอยากพักรับงานไว้นี่โอ้ยอยากพักผ่อน
บ่ล่ะบ่ได้ว่าหยังหลายอยากพักเดะหลาแค่อยากรู้ความคิดพ่อพ่อสิคิดจั่งใด
โอ้ยอยากไป เออ
ถ้าสมมุติหล้าหยุดงานเดือนหนึ่งพ่อสิจั่งใดพ่อสิมีทางแก้ไขจั่งใด เพราะว่าพ่อเป็นผู้บริหารพ่อต้องมีทางแก้ไขแม่นบ่
มันอยู่นี่บ่ได้บอกครับบ่ได้บอกเลขบอกแค่ทะเบียนนี่ อ่าบอกแค่ทะเบียนรถซื้อนี่กอไก่ ศูนย์ห้าแปดสี่ครับเพิ่นออกอยู่ศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษครับ แล้วศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษมีหนึ่งคอนเสิร์ตที่ว่าจ้างพ่อโจกับอุ๋งอิงครับเดี๋ยววันที่เท่าไหร่ พี่น้องจังโปรดติดตามครับตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ฮู้ดอกเพิ่นอยู่ข้างในหมดแล้วครับแต่ว่าพอมาลีมึง
นั่งนั่งอยู่เต็นท์พ่อเลย
ฮะ
นั่งอยู่เต็นท์พ่อตอน
เดี๋ยวนี้บอกเออเอาไปครับละ
แม่นครับ
สวยงามครับ ได้ยินข่าวว่านะครับ รถคันนี้ เมืองเมืองเพิ่นโพดพี่น้องครับ เด็กน้อยสิบหกสิบเจ็ดปีเมืองแต่ละคำแต่ละโพดนี่ คำเว้าของเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องครับ นี่ เมืองครับ อันนี้พ่ออวยพรให้แล้วนี่ ยินดี ยินดีทุกความสำเร็จ อ่า ยินดีทุกความสำเร็จของลูกสาวขอให้เป็นพนะคู่ใจเดินทาง ไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง ปาดสามชั่วโมงคนกดเลยสามหมื่นครับ เม่นพันแปดแช่ร้อยสี่สาม มาเมืองคำเขียนของเพื่อนพี่น้อง ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ บ้านฮัก ลาทุกหลัง พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่ support ลามาตลอด ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งได้มีอยู่มีกิน จนมาฮอดทุกมื้อนี้ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชยาสุภาพลุงอำนาจ บ้านสาวน้อยที่เปิดโอกาสให้เด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งได้มีโอกาสทำมาหากิน และมื้อนี้ลาได้มีโอกาสออกรถคันนี้ ทำมาหากินต่อ ลาก็ขอให้รถคันนี้เป็นสมบัติของลาไปตลอด และเป็นของขวัญจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุนลาเด้อจ้า ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่สู่ไปน้ำลาอีกเด้อจ้าหักแพงลาในเด้อจ้า สองหกหนึ่งศูนย์สองห้าหกหก อันนี้ก็ เพิ่นเพิ่นบ่บ่ให้ไปตีเป็นเลข คือเพิ่นบอกมือว่าวันที่ยี่สิบหก เดือนสิบตุลาคมนี้ครับสองห้าหกหก นี่ ฮู้จักปากฮู้จักเว้าบ่พี่น้องเด็กน้อยวัยสิบเจ็ดปี
เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้า
ว่าจัง
อยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
ไหวจ้ะ
พอขอถามเจ้า
ว่าจังใดจ้ะ
เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองเมืองไหน
สีเกตจ้ะ
เหตุไฉน เจ้าถึงอยากเกิดอยู่ศรีสะเกษ
บ้านเกิดอยู่นั่นจ้ะ
บ้านเกิดอยู่นั่น แล้วอยู่ไสล่ะ
มันน้องคู่จ้ะ
บ้านหนองคู่ ได้ยินข่าวว่ามีนักร้องซื้ออุ๋งอิ๋งผู้งามบ่
ผู้งามจ้ะ
งามซ้ำใด
กะงามซ้ำนี่ละจ้ะ
จ้า เอาละพวกเจ้าพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกคนกันแล้วกันส่วนพอสิไปตาลสุมอุบลก่อนเด้อ
ไปเร็วแท้พวก
ไปเบิ่งว่ามันจืดคือหม่องนี่บ่
มีรถไปแล้วบอกกันหน่อย
ให้กูไปนำเด้อ
ไปสั่น
ไปเข้าไป
โสดชั่วคราวไอ้มันเจ้าเมียเพลอหมายแล้วเด้อว่าจะเป็นเทสบตา มาเจ็บเลียนจะได้ยินเสียงแท้ มองใจ สั่นหัวใจโสดชั่วคราวไอ้มันเจ้าเมียเพลอ มักเลี้ยวเด้อไอ้ไอ้เท แห่งลายเมาเป็นเตียนจะต้องจัดเสียนจะไกล ถามทักใจว่าเป็นแฟนใคร เคยได้บ้านไหนน้องคุณพี่เคยได้บ้านไหนน้องคุณพี่น้องเจ้าแบบนี้น้องเจ้าแบบนี้ทำมือที่มาจอน้องมองขอให้เป็นโซดาน้องมองขอให้เป็นโซดาดูเด็กโบสวยลาเนี่ยแม่จะงานจะตามฮักตามแท้จะงานจะตามฮักตามแท้ให้เป็นจริงแน่แม่จะเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึง มันจะละโอ้ยเยอะหัวใจยังยังยังลงแสหัวใจยังยังยังลงแสหัวใจหัวใจหัวใจจะเป็นไปโอ้ไม้น้ำจอกกับต่อลงทวนไอ้น้ำจอกกับต่อลงทวนไอ้กับมันคือเธอเด้อตายาเมื่อเป็นผัวเพิ่นบ่โนอยากเจอใส่ข้างสาวหมอลำที่มองมันก่อนเธอ เอาใจไอ้มันแต่พอ เธอเป็นผู้เพิ่นมันก่อน หัวใจ เป็นผู้ใหญ่มาไม่ใช่บ่นอ ผิดไปบ่ได้ว่าที่ทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดมาโชคดีต่อใจหรือแฟนใคร หรือแฟนใครใครมันบอกใคร หลาย